เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยลิตเติ้ลเบิร์ดอะเห็นป่ะ
เออเห็นแล้ว
อยู่เนี่ยลงแล้วลงแล้วลงแล้วจอดแล้ว
ผมชาร์จ
สองตัว วิ่งถอยวิ่งถอยวิ่งไปตรงฮอวิ่งไปตรง
เฮ้ยมันจอดด้วยเหี้ย
เฮ้ยมันวิ่งไปตรงฮอตกพี่มันจะเก็บของอ่ะ
เออเดี๋ยวเก็บของว่ะเดี๋ยวขอ
มีสามตัวมีสามตัวนะ
เหม่งเม้งหน่อย เฮ้ยมันจะขึ้นมันจะขึ้น
ยิงฮอพี่ยิงฮอยิงฮอใครอยู่ใกล้ยิงฮอหน่อย ยิงอยู่
ตาย
สวย ไหน
ตาย
โอ้โห
เจจีเดี๋ยวมีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว มีอีกตัวมีอีกตัวมีสาม
ตลกปะ
พอ
ไม่มีอีกตัวนะมีอีก
ตัวหนึ่งเอออยู่หลังฮอ
ลงเลยลงเลย
เดี๋ยวไปเอาฮอนะ
ลงเลยลงเลย
ฮอฟรีฮอฟรี
ลงเลยลงเลยโดผมไม่เกิดบ้าง
รอเอง
สัตว์ตัวกูตาย
ตีฝรั่งปะวะ
เดียวตัวเดียว
ตีฝรั่งตีฝรั่ง
เฮ้ยมันมีตัวนะนี่นี่นี่
เออกำลังไป
ยิงยัง
นะเด็กกูนะเอาไอ้สัตว์ตายมั้ย
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ยิงกันแถวนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยวายสัตว์
เหี้ยวาย
พี่ขึ้นฮอขึ้นฮอมานี้
ใกล้ๆเลยใกล้
ขึ้นฮอมานี้กัน
เฮ้ยที่อยู่นี่เอามาแล้ว
โอเคโอเคโอเค
ปืน
เหี้ยไปดิ
ใกล้ๆเลย
ใครจะขึ้นฮอกลับ
นี่เห็นแล้ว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 
พิงพิงนะพิงนะ
นี่นี่พิงแล้ว
ยิงยิงเออ
ไม่ใช่มีวายนะ
มีอีกมีอีก
แล้วระวัง
เฮ้ย
เหี้ยตาย
ก้าวหูกูเลยเหี้ย
เรียกปืนอะไร
มาก็ตาย
เออเซน ข้างหูเลย
พี่เส้นมีตัวพี่เส้นหลังพี่เส้นหลังพี่เส้นหลังพี่เส้นมีตัวมีตัวมีตัว พี่ฟังชิดพี่เลยชิดพี่เส้นเลย
เห็นแล้ว
เป็นมึงยิงเหี้ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่
โอ้ย
โอ้
บุดเดี๋ยวนะเข้าห้อง
เข้ามาเลย น่าปืนมันอีกกระบอกหนึ่งรูนเหรอ
เออไม่รู้
ไม่โดนชิบหาย
เก็บไปดิเก็บไม้หมดไหม
ไม่มีกระเป๋าเก็บเก็บไม้หมดดีกว่า
เก็บเศษมือดิเก็บทับมือ
ไม่โดนว่ะ
มีฮอมาแล้วว่ะ
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
เห็นแล้ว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 
ตัวนึง
โอ้โหติดต้นไม้ไอ้เหี้ย
ไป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 
อยู่นี่อยู่นี่
เห็นแล้ว เฮ้ย เหี้ยตัวอื่นเคาะกูมา ชาร์จไอ้สัตว์นี่ก่อน ตายหนึ่ง
สวย
เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งปะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมมันสลบได้สลบแล้ว ไม่จะเตรียมไว้ให้หันมาทางผมว่ะเหี้ย
เห็นแล้ว
ที่ไหนพี่
เฮ้ยโอ้โหเนียนเลย
เลเซอร์
ไม่สลบเหรอ อ้าว
เล่นยิงมันตรงไหนอ่ะ
นี่ไงมันอยู่บนเล้า
เกาะอุ้ยอุ้ยซอมบี้ เกาะห้าด้วย
มีตัวมีตัวมีตัว
เออแต่ตัว
กนกไม่ได้มาคนเดียว
เออมาระเบิดใส่แม่ง หน้ากูหน้ากู ตายตายตาย
สวยสวยสวย ยิงผีนะยิงผีนะ
ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยพีทมึง
เฮ้ยมาสิมาหลังหลังหลัง
เหี้ยแดดสองดาว
ล้ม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 เส้นไปตายไปตาย
ตายแล้ว
โอ้โห
ขนุน
สวย
อยู่กับหิน
เราวิ่งเลยกัน
เฮ้ย
มีคนทำว่า
ผมว่ายังหมอบอยู่หลังหินเฮ้ยใครยิงวะ
หมอบอยู่นะ
จะเจ็บหนักอยู่
หน้ากูอะ
หนักเลยแหละบอกเลย
นี่ไงตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
ระยะดีๆดิไอ้สัตว์
เอ้ยติดแล้วนะโดนแล้วนะเลือดแตก เลือดแตกไม่ตายโอ้โห
เฮียปืนเฮียอะไรวะ
SAS นะเนี่ย50แต่หอบแล้วหอบแล้ว
โอ้โหหอบแล้วนั่นนั่นจะตายแล้วจะตายแล้วนอนแล้วนอนแล้วอีกด้านหนึ่งตายซะไอ้สัตว์ไม่ตาย
โอ้มองไม่เห็นว่ะจม
นั่นนั่นนั่นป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 ั่น
โอ้ยพบ
หันให้หันให้เห็นปะ
ไหนวะอ่ะนี่นี่นี่อยู่นี่นี่เฮ้ยหอบหอบหอบ
หอบมาแล้วจะเอาอยู่จะเอาอยู่ไม่หลับไม่จำตายซะไอ้สัตว์
ตาย
สวย
หมอเหรอ
958 เซฟไป
ล็อกหอแล้ว
เฮ้ยอีวัดหน้ามึงแล้วนะ นี่นะนี่นะนี่หน้ามึงแล้วหน้ามึงแล้ว
โอเคโอเค
นี่ป่ามึงแล้วหลังแล้วหลังมึงนี่สไนสไนเออเออเอาไม่ให้ตาย
ดิเซอรี่ปะวะขอให้เป็นดิเซอรี่
สัตว์
เออตาย
สัตว์
ต้องวิ่งไปเติม
ตรงไหนอ่ะ มาเหรอ
เอาได้เอ้ย
อ๋อ
แถวนี้ปะ
โอเค
นี่นี่นี่วิ่งอยู่วิ่งอยู่นี่นี่นี่ ล้มแล้วล้มแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
โลกโลก
ต่างคนต่างซุ่ม
มาแล้วลัด
มันวิ่งไปจาก
เฮ้ยหน้ากู
สองสามตัวเลยนะ
เยอะบ้างเซน
เห็นตัวนึง
เออกูเห็นวิ่งไปเมื่อกี้
สลบโอ้ยเฮ้ยเอ้ย ยิงไม่ตาย
วิ่งมาจากเหตุเต็มไปหมด
เลือดกูก็ไม่แตกเลยเนี่ย
ออกไปเล่นเลยพุท
หาไม่เจอว่ะ
เดี๋ยวต้องรู้ทางอ่ะ
อ่ะ
เขาไปบ้านเขียว
ทำไมมันไม่ซ้ำวะ
ปัดยา
ไปบ้านเขียวไหม
อ๋อพี่นิว
อใครอ่ะ
เฮ้ย
เซนหลังมึงเซนหลังมึง
เห็นแล้วเห็นแล้วยิงไม่ทัน
กูยิงอยู่กูยิงอยู่ ดูโดน
โอเคตาย
ไว้
เอ๊ะ
ทำไมมันไม่ซ้ำวะมันสลบคู่อ่ะ
น่าจะสลบคู่
เก็บก่อมาต่อ ไปทำงาน
เกิดไหนได้
ไอ้ไว้เซน
หน้ากูตายแล้ว
เกิดไหนใกล้
เฮ้ยอีก
เกิดบ้านเหรอถ้างั้นบ้าน
SRSA 2นี่ปืนดี
ไหนวะ
ตรงหน้ากู
ไม่ดีมั้ง
มันไม่ค่อยมันดังอ่ะ
ไปไม่ได้แต่กำลังขาเฮ้ยกูเห็นแล้วเซนวิ่งไปหามึง
เออเห็นแล้ว
เดี๋ยวกำลังไป
โอ้โห
โอ้
โยชิ
โยชิ
มึงต้องลุกยิงมาแล้วเพื่อน
เดี๋ยวหาตัวไม่เจอไอ้เหี้ย
ตรงเต็นท์นั่นแหละ
บ้านแล้วบ้าน
น้ำพวกโดนเมื่อกี้
เนี่ยคนละตัวพี่ พี่ไปกำลังเช็คป่าอยู่ไหมพี่
วิ่งอ้อมเขาเลย
พี่ลองอ่ะวิ่ง ไปหาพี่เซนนะพี่
ฝั่งริมเลก็น่ากลัวนะ
เออกำลังวิ่งไปแนวไอเซนอยู่ฮอใครวะฮอเราปะ
มันอยู่ป่า
ไม่ใช่
ของมันน่าจะไอ้ลกมาส่ง
เฮ้ยมันจะลงเอาศพเหรอวะ
เฮ้ยสวย
สวยสัตว์
เหี้ยอยู่ใกล้ๆเลย
ว่า พบเท่าไหร่
เห็นนะเสียงตัวนี้มันใกล้ผมมากเลย
แดงแล้วเซน
นี่กำแพงนอกแล้วกำแพงนอกพบกำแพงนี้นั่นแหละขวาหันขวาเจอเลย นั่น สองตัวสองตัวไอ้พบโดนแน่มึง
ยิง
โอเคหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อีกตัวตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เอาให้ตายเพื่อนโอ้ย เฮ้ยมีตัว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 สองตัวสามตัวเลย
เอ๊ะ
ไม่ได้ว่ะ
ไม่ตายไอ้สัตว์เจ็บเจ็บเจ็บ
วิ่งเลย
โอเคล่วง เหลืออีกหนึ่ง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 
เจ็บเจ็บ
บอกพี่ไบร์ทตายลงเนินไปอีกพี่
อ๋อ E16 ยิงไอ้ที่รถตาย
เนี่ยตรงนี้มีศพผมอ่ะพี่ลองไปดูดิเก็บได้ป่ะพี่เซน
นี่สองจบเจ็กละ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ไอ้เหี้ย เดินดอยสู้กัน ไอสัตว์เอ้ย